สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณอยู่กับ แชแนล ที่มีชื่อว่า Funny Family Channel นะคะ วันนี้นะคะคุณก็มาพบกับรายการ Steffi Makeup กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าลุคใสๆวันไปโรงเรียนค่ะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็เตรียมหน้าของเราไว้ให้พร้อมเลยค่ะ แล้วเราก็ทาเจลว่านนะคะ บำรุงผิวเลยค่ะ ถูๆๆเลยค่ะ ถูไปเลย ถูให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงแป้งนะคะ เป็นของ ลิดเดียวหรือเปล่านะคะ อันนี้นะ แล้วก็ไปทากันเลยค่ะ ทาไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาทาแป้งฝุ่นทับนะคะ เป็นของ Natrif บี บี แอนด์ ซี ซี นะคะ Snail Powder ค่ะ ทากันเลย ค่ะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ นิดเดียวก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทาลิปมันนะคะ เราจะทาลิปมันเปลี่ยนสีค่ะ ทาเลย ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ค่ะ นี่ ใครที่ไม่พอนะคะ ก็สามารถแต่งแก้มแต่งตาเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเรานะคะ แค่นี้ก็ พอแล้วค่ะ คือเราไม่อยากเยอะไปนะคะ แค่ทาแป้งแล้วก็ ทาปากนะคะ โอเคค่ะ สำหรับบางคนที่คิดว่ามันน้อยไปหรือเปล่านะคะ เราก็จะลง สีตานะคะ ให้ขาวกว่าหน้าค่ะ สีขาวเมื่อกี้เลยนะ เอ๊ะ จะออกไหมเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ไปโรงเรียนกันแล้วนะ โอเคค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยนะ ครั้งหน้าอยากให้แต่งหน้าหรือว่าอยากให้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ดูก็ช่วยๆกันคอมเมนต์หน่อยนะคะ เราจะได้ทำผล งานให้ดีกว่าเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ